เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดี เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี
ชวนน้องเที่ยวสุพรรณกันไหม ที่เที่ยวหลากหลายมากมายของดี ฟังเพลงคลื่น
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ วิเชียรมาแล้วครับ <laughs> วันนี้เดินทางมาที่ จังหวัดศรีสะเกษนะครับมาติดตามสายพันธุ์ SN หนึ่ง SN หนึ่ง นะครับสีแดงเข้มออกจะกลายเป็นสีม่วงนิดๆนะ นะบอกว่าปลูกมาได้ปีเดียว ปลูกปีเศษๆท่านผู้ชม ออกลูกออกจันทร์ให้เห็นกันแล้ว นะน่าสนใจสิครับเอ๊ะอินทผลัมออกลูกออกจันทร์ตั้งแต่ปีหนึ่งปีเศษๆเนี่ยแหม หลายๆท่านที่บอกว่าไม่ต้องรอนานอยากจะปลูกเอาต้นใหญ่ไปเลยราคานี่เอาต้นเล็กไปต้นกล้าไปเนี่ยปลูกปีกว่าๆออกลูกแล้วเนี่ยมันก็น่าสนท่านผู้ชมจะได้ไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับมาติดตามก่อนผมพามาดูมาชมกันว่า ตกลงว่าออกลูกออกจันทร์จริงหรือเปล่า นี่คือสายพันธุ์ SN หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนมัสการท่านพระอาจารย์ก่อนท่านอาจารย์นมัสการครับผม
เจริญพร
ได้สายพันธุ์นี้มายังไงเนี่ยเล่าสู่กันฟังหน่อยพระอาจารย์
อ๋อพอดีอาจารย์ อ่า สั่งให้โยมเขาเอามาให้มาจากคูเวต อ่า
<laughs> แล้ว แล้วตกใจใช่ไหมพระอาจารย์ปีเดียว
ก็ คือตั้งใจจะเอามา เพื่อที่จะมาทดลองปลูกดูให้ชาวบ้านเขาดู
ครับผม
ทีนี้ปรากฏว่าเอามาเอามาปลูกหลายสายพันธุ์แต่สายพันธุ์นี้มันออกออกเร็วกว่าเพื่อน
เออ คือในความตั้งใจเดิมของพระอาจารย์คือเอ่อเห็น ประชาชนนะได้ปลูกอ้อยปลูกอะไรเผาหญ้าเผาอะไรเป็นควันเยอะก็อยากจะเปลี่ยน
คือส่วนส่วนมากเนี่ยชาวบ้านเขาจะ
เออ
ปลูกพวกพริกแล้วก็ใช้สารเคมีเยอะ
อ่า
คือรอบวัดเนี่ยมันจะมีสารเคมีทั้งนั้นเลย
ครับครับครับ
ก็เลยอยากจะ เอามาเพาะแล้วก็แจกให้เขาไปปลูก
ปรับเปลี่ยน
เอ่อเปลี่ยน
ให้ท่านได้มีอาชีพใหม่กัน
ให้เขามีอาชีพใหม่
อ่านี่เป็นตัวอย่างท่าน
อยากจะ ให้เขา ก็จะเพาะแล้วก็จะแจกให้โยมที่รอบๆวัดเนี่ยเขาไปปลูกเพื่อที่จะ ให้เขาเลิกปลูกพวกที่ใช้สารเคมี
นี่ท่านผู้ชมครับชาวแวบมาดูเลยฮะ จะได้ดูว่าของจริงยังไง นี่ ผสมแล้ว คือต้นนี้นี่ออกห้าจัน ออกห้าจันตัวเมียเขาจะมีลักษณะแบบนี้ท่านผู้ชม นะ จันตัวเมียจะเป็นแบบนี้เป็นปุ่มๆเป็นตุ่มๆเนี่ยลักษณะผลของเขา แล้วลักษณะแบบนี้ ออกมาลูกกลมๆแสดงว่า ผสมติดแล้วพระอาจารย์
ติดแล้ว
ติดแล้วเนี่ย เหลือแต่เดี๋ยวให้อีกโตอีกสักเดือนหนึ่งสองเดือนเดี๋ยวเราค่อย ค่อยมีการคลุมด้วย ตะข่าย ป้องกันป้องกันเจ้ากระรอกป้องกันแมลงกัด นะผสมติดผสมติดแล้วเนี่ย ท่านผู้ชมครับปีปีแรกได้ขนาดนี้เนี่ย ปีที่สองจะขนาดไหน
อายุอายุก็น้อยด้วย
เออ อายุน้อย อายุน้อยแม่สาวน้อยเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชม ติดเนี่ยสอง ดูนะดูนะ ผสมติดเดี๋ยวผมต้องระวัง เดี๋ยวทิ่มตา นี่ ดูนะท่านผู้ชมนะ
ต้นแม่มันบ่ ต้นแม่
เนี่ยต้นตัวเมีย
เป็นของหมด
นี่
ของ
ดูท่านผู้ชม
ตรง เออเพิ่นปลูกเพิ่นปลูกก่อนของเพิ่นน่ะสี่ปีเพิ่น
นี่ท่านผู้ชมฮะเห็นนะ
ไปหลักกินเสียวอยู่ตัวหรอนี่วะ
นี่
ตอนนิ้วมือนี่เนาะ
น่าน่าน่ามาศึกษามาศึกษานี่ทางญาติธรรมมาศึกษาดูเดี๋ยวจะได้ขยายผลนะ เดี๋ยวก็จะได้ขยายผลอ่ามีต้นนี้ออกแล้วมีอีกไหมท่านท่านอาจารย์
มีมีมันดูต้นใหญ่เนี่ย
ต้นใหญ่อ้าวมีใหญ่
ตัวนี้ก็ต้นตัวเมียนะ
ตัวเมีย
นี่ก็ต้นตัวเมีย
นี่ก็ตัวเมีย
อ่า
ออกแล้วนี่
นี่ก็ออกแล้วเนี่ยผสมแล้วเนี่ย
ผสมแล้ว
มันนิดเดียว
เออ
มันมัน
คือเอาเอาง่ายๆท่านผู้ชมอาจจะยัง
เอาเอาตัวนี้มันตัวนี้ไม่ได้ผสมตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้
เออไม่ได้ผสม
ไม่ได้ผสมเพราะว่ามัน
ต้นเล็กๆอ่า
มันออกมาไม่เห็น
มันเริ่มออกแล้วนี่เนี่ยออกแล้วท่านผู้ชม
อืม
นี่ฮะปีกว่าๆออกแล้วนี่เห็นไหมเนี่ย นี่
หน่อย
เห็นแล้วนะ
เนี่ย
จะให้เห็นว่า
ตัวนี้ก็มีหลายจานที่
ปีเดียวก็ออกจานแล้ว
น่าจะมีอยู่สี่หรือห้า
โอ้โหนั่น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 
ตัวนี้
นั่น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 นี่นี่
อืม
นั่นน่ะ
ตัวนี้ก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งจะแตกวันนี้แหละนี่
ออกมาแล้ว นี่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 เดี๋ยวได้ผสม
อืม
แต่ว่าไอ้ตัวนั้นกรีด กรีดแล้วก็ผสมได้พระอาจารย์
อ่า มันเล็กเกินไปอาจารย์พี่ว่ามันเล็กเกินไปจะ
เนี่ยท่านผู้ชม ต้องต้องเหลือไว้หน่อยต้องเหลือไว้ถ้าหากว่าไม่เอาไว้เลยมันไม่รู้เดี๋ยวจะได้ชิม เดี๋ยวจะได้ชิมกันเนี่ยท่านผู้ชมนะเห็นไหม นี่
นี่ด้านนี้ก็แตกแล้ว
นี่ฮะ นี่มีจานหนึ่งโอ้
มีสี่จันต้น
ออกไว้อะ
ต้นนี้สี่จัน
จะว่าสภาพดินฟ้าอากาศมันก็คล้ายๆกันหมดนะอาจารย์นะ
เหมือนกัน
เหมือนกัน
นี่มาดู
หลายๆจังหวัดก็เหมือนกัน
ดูต้นนี้นี่ทั้งแตกหน่อทั้งแทงจัน
เดี๋ยวผมขอดูตัวนี้ก่อน นี่หลาย นี่ท่านผู้ชมนั่นนั่นนั่น น่ะ ออกจานเลยนะ เห็นไหมท่านผู้ชม นี่
ออกทั้งแทงจันแตกแห้งปกติเขามันแตกหน่อ
นี่ โอ้โห
นี่มันจันน้ำหน่อมันเลย
นี่ อ้าว ของจริงนะท่านผู้ชมนะ SN วัน ของจริงนะ ให้ได้เห็นกับตานะ ให้ดูให้เห็นกับตาเลย จะได้รู้ว่านี่ ออกมาอย่างนี้ขนาดนี้ นะครับ อืม นี่ฮะอ้าวเดี๋ยวไปดูต่อนี่ต้นนี้ ต้น
เนี่ยคุณคุณวิเชียรเคยเห็นไหม
ครับ อ่าใบใบ
คุณเคยเคยเห็นไหมว่ามันมันมันแทงมันมันแทงจันในหน่อ
อ้าวเอาเข้าแล้ว
เออแทงจันในหน่อแล้วนะเนี่ย
หน่อออกมา <laughs> แล้วออกมาพร้อมกับจัน <laughs> โอ้
อืมทั้งแทงจันทั้งออกทั้ง ทั้งมีหน่อทั้งจัน
ย สายพันธุ์นี้เอาเรื่องซะแล้ว
คือมันไม่ได้แทงจากในต้นมันแทงจากในหน่อ
เออขยายเขาเรียกว่าขยายสายพันธุ์ขนาดนี้ซะแล้วเนี่ยสายพันธุ์นี้ไม่ธรรมดาซะแล้ว
ไม่ไม่เคยเห็นเนี่ย
ทั้งทั้ง ทั้งออกจันทร์ทั้งออกหน่อในที่เดียวกันด้วยท่านผู้ชม
หน่อ สี่
นี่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 
สี่หน่อ
เนี่ยออกจันทร์ที่หน่อที่หน่อที่พยายามออกมาน่ะท่านผู้ชมดูสิ เนี่ย ปีแรกขนาดนี้ท่านผู้ชม หนึ่งปีอ่ะ ต้นหนึ่งปีประมาณนี้ดูล่ะ
ต้นนี้ต้นโต
เนี่ยโต
โตกว่าเพื่อน
โตกว่าเพื่อนเขา
อืม
แต่ก็เฉลี่ยใกล้ๆกันนะอาจารย์นะ
ใกล้ๆกัน
เฉลี่ยใกล้ๆกันนะ
มันก็ไม่ไม่ไกลกัน
เนี่ยแต่มีสายพันธุ์อื่นเนี่ยที่สลับกันเนี่ย
อ่า
ที่ปลูกสลับกันคือสายพันธุ์อื่นก็จะเล็กกว่าสายพันธุ์นี้
เล็กกว่าอ่าในที่ที่ปลูกเนี่ยตัวนี้เป็นเบม
เบลมอ่า
อ่าและตัวนั้นเป็นฮาลัว
ฮาลัวโอ้หลายสายพันธุ์นะเนี่ย
เนี่ยมันมันโตโตไม่เท่ากัน
เออ
ปลูกพร้อมๆกันแต่ไม่ไม่เท่ากัน
นี่ นี่อาจารย์ท่านผู้ชมครับ
อ่า
อันนี้คือ SN วัน อันนี้น่าจะตัวผู้ไหมอาจารย์หรือยังไม่ยังไม่แสดงเพศ
ไม่นี่ที่ครั้งแรกคิดว่าตัวนี้จะเป็นตัวผู้แต่กลายเป็นตัวเมีย
อ่าเห็นตัวใหญ่
พอเห็นต้นใหญ่แล้วใบเขาชะลูดขึ้นเหมือนต้นตัวผู้
อ่าลักษณะนั้น
อ่า
เออ
ใบเขาชะลูดขึ้นเพราะว่าไอ้ทฤษฎีที่ว่าต้นใบชะลูดเนี่ย
นี่ ครับครับ
เขาบอกว่าจะเป็นตัวตัวผู้
จะเป็นตัวผู้
แต่ตัวนี้เป็นตัวเมียไม่ใช่
ไม่ใช่ <laughs> เออ
อ่า
เอาละหลายทฤษฎีต้องถูกต้องถูกลบออกบ้างละ
คือทฤษฎีที่บอกว่าดูใบดูหนามดูลักษณะต้นโคน
เออ
ผิดหมดเลย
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 เออเอาเอาบอกบอกดูใบดูใบท่านพระอาจารย์
ดูไม่ได้
ดูใบอ้าวดูใบสามเหลี่ยมดูใบสามเหลี่ยม
ตัวนี้นะแล้วก็ดูอ่าเนี่ย
อ่า อ่าอันนี้สามเหลี่ยมได้
แต่แต่ต้องต้องให้ไปดูตัวผู้ก็เหมือนกัน
ตัวผู้ก็เหมือนกัน
เหมือนกัน
เออ
ไม่ไม่ได้ต่างกัน
ไม่ได้ต่างกันเลยท่านผู้ชม
อ่า
ฉะนั้นสายพันธุ์นี้มันมันโอเคตรงที่ว่าพระอาจารย์ปลูกยี่สิบต้นใช่ไหม
ยี่สิบต้น
ยี่สิบต้นตอนนี้แสดงเพศไปแล้ว
เก้า
เก้าต้น
เก้าได้ตัวเมียได้ห้าต้น
ได้ตัวเมียห้า
อ่า
มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชม
กว่าจะกด กว่าจะหมดกุมภานี่ต้องออกมาอีกเกือบหมด
ต้องออกอีก
ต้องออกหมดอีกอ่า
ที่เหลือที่เหลือกี่ต้นนะที่ยังไม่ได้ออก
ประมาณสิบเอ็ดต้น
สิบเอ็ดต้นนี่คือ เส้นเดียวกันนี่หมดเลย เนี่ยเนี่ย ท่านผู้ชมครับ นี่นะฮะเห็นกับตาตัวเองแล้ว นะ ว่า ต้นหนึ่งปีเนี่ยนะปลูกปลูกได้หนึ่งปีเท่านี้แน่ๆแหละหนึ่งปี น้ำท่าดีๆระบบการให้น้ำเนี่ย นะครับเนี่ยดูระบบการให้น้ำอย่างดีแบบนี้ท่านผู้ชม หนึ่งปีออกจานแล้วเนี่ยก็เลยต้องมาดูไงนี่ของจริงไหม นะท่านผู้ชมฮะ ชัดเจนไหมเนี่ยเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูให้ชัดๆ เดี๋ยวหลายคนบอกว่าเชียนโม้จังเลยเว้ย เอออ้าวดูกันนะผู้ชม นะ เดี๋ยวจับที นี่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  อ้าวโอ้โอ้ยหนามหนามโอ้ยหนาม ดูมือผมนะผู้ชมเนี่ยมือผมนะ <laughs> อ๋อจ้า ท่านผู้ชมที่เคารพครับ หายข้อสงสัยกันแล้วเนาะ นะ ปลูกกันหนึ่งปีหนึ่งปีเศษๆแล้วก็ออกดอกออกจันทร์นะครับสายพันธุ์ SN วัน ท่านผู้ชมครับ นี่แหละฮะที่ท่านได้เห็นเนี่ยผมเดี๋ยวผมนับให้ดูเลย กี่ต้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ประมาณนี้ แล้วก็จะมีต้นที่นำมาปลูกทดแทนนี่ท่านผู้ชมสายพันธุ์ SN วัน นะครับ ปลูกมาหนึ่งปี นี่โตเท่านี้และออกดอกออกจันทร์กันแล้วของจริงผมมาเจอกับตัว มาจับกับมือมาเห็นกับตา นะครับมาจากแหล่งนี่แหล่งกำเนิดตรงนี้เลยท่านผู้ชมนะครับ นี่ศูนย์การเรียนรู้ของทางท่านพระอาจารย์ญาติธรรมอยู่ตรงนี้ นะสถานที่ติดต่อสอบถามพูดคุยหมายเลขโทรศัพท์มีให้ตรง ท่านที่สนใจมีข้อซักถามอยากจะมาดูด้วยตัวเองมานี่แหละครับท่านผู้ชมเนี่ยนี่คือจันนะ เริ่มที่จะออกแล้วนะครับเห็นนะท่านผู้ชมนะ นี่เดี๋ยวผมต้องมาร์คให้ท่านผู้ชมเห็น <laughs> ซูมไม่เห็นกับตา เริ่มออกแล้วเนี่ยวันนี้วันที่ยี่สิบสี่มกราคมนะครับเห็นไหม นี่ นี่ต้นขนาดนี้ปลูกหนึ่งปี จะเติมให้หน่อยก็ได้หนึ่งปีเศษๆเอาบางคนบอกว่าแหมใช่แล้วใช่นี่ ต้นเขาเท่านี้แหละครับ นะ ได้ขนาดนี้ นี่เห็นไหมท่านผู้ชม ออกดอกออกจันกันแล้วเนี่ยสบายใจสิครับ ไม่ยากเลยท่านผู้ชมครับ ปลูกก็แล้วออกไวแบบนี้ไม่ต้องเนื้อเยื่อ โอ้โหถูกๆนะ เอาต้นเพาะเมล็ดถูกๆไปปลูกเอา ปีกว่าๆออกลูกแล้วเนี่ยไม่ช้าไม่ช้า นะท่านผู้ชมนะ นะครับปลูกและดูแลด้วยนะปลูกทิ้งๆไม่ได้ นะท่านต้องปลูกแล้วต้องดูแลเนี่ย คราวนี้ผมมาเจอกับตัว
ส่วนนี้
นี่
นี่
เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดี เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดี
นี่คือต้นกล้า SN วัน นะผู้ชมที่เคารพครับ มีจำนวนจำกัดนะครับผม มีไม่เยอะมีไม่เยอะ รีบสั่งจองเป็นเจ้าของกันด่วนออกใบสองแล้วด้วยบางต้นใบสามนะเนี่ย ใบสองใบสามและโคนอวบแล้วล่ะท่านผู้ชม นะ โคนอวบกันแล้ว นี่ โอ้โห ใครไม่ได้เป็นเจ้าของเสียใจละงานนี้ เนี่ย นี่ฮะ เห็นไหมท่านผู้ชม นะ นี่ ต้นกล้าอินทผลัม SN วัน สายพันธุ์นี้ผมต้องดันด้นมาที่ศรีสะเกษเพื่อมาเห็นกับตา ปรากฏว่า ต้นหนึ่งปีออกลูกออกจันแล้ว เปอร์เซ็นต์ของการได้ตัวเมียมากกว่าตัวผู้อีกต่างหากโอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ แบบนี้ไม่ผิดหวัง
ตัวเมียได้ได้ไปได้หกต้น
เออ อืม
เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดี เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี